เป็นสารัชครับเปิดด้วยขวาแล้วเด้งๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แม่ขึ้นคนเดียวแบบนี้ไม่เหลือครับธีรศิลป์แดงดาเอาจนได้ครับ
เดี๋ยวดูจังหวะเปิดนะครับสารัชเปิดขึ้นไปแล้วเป็นธีรศิลป์ครับ จังหวะตรงนั้นนี่เขาคนเดียวเลยครับหม่งสะบัดจังหวะนี้หมดสิทธิ์เลยครับสินทวีชัยครับ โอ้โหหม่งแบบนี้
เก็บกันซะบ่อยครับ เอาครับเออร์เนสโตดึงโอ้หลบสวยมากเออร์เนสโตซ้ายมีตัวมายังพลิ้วมาแล้วธีรศิลป์พลิกธีรศิลป์ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ต้องชมธีรศิลป์เลยครับดูจังหวะดึงบอลจังหวะบังบอลครับ แนวรับของเชียงรายเข้าแย่งไม่ได้ครับแล้วก็ต้องให้เครดิตกับเออร์เนสโตนะครับที่แหวกมาทางซ้าย
ตะลุยมาเองครับเออร์เนสโตเหมือนจะเสียบอลแล้วแต่ยังส่งมาให้กับธีรศิลป์ดูพลิกตรงนี้ครับโอ้โหสนุการที่เป็นคนประกบธีรศิลป์นี่ จริงๆโอ้โหใช้มือใช้อะไรก่อนแล้วแต่เอาไม่อยู่จริงครับ
แต่ขาดนักเตะบาดเจ็บนี่ เก้าตัวนะครับแล้วสโมสรนี่ลงข่าวด้วยครับคือเปิดหน้าให้ดูเลยแหละครับเอ้าพลิกหลบตรงนี้ซ้ายอภิสิทธิ์ซัดลูกนี้เอ้าโอ้เข้าไปเลยครับ
โอ้โห
ยิงอัดยัดเข้าไปเลยครับ หนึ่งศูนย์ ตรงนี้ของ บี จี ขึ้นนำเร็วเลยครับ
โอ้โหเข้าแบบ อย่างรวดเร็วเลยนะครับประตูแรกที่ บี จี บุกขึ้นมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จากอภิสิทธิ์โสรดา ดูอภิสิทธิ์โอ้โหพาตรงนี้นี่มาสวยเลยครับคนเดียวเลย โอ้เข้าหลวมไม่หน่อยครับจังหวะของธนาเศรษฐ์ แล้วปล่อยให้อภิสิทธิ์นี่โอ้โหลากคือวิ่งตามมาบอลแต่ไกลเลยนะครับตรงนั้นพื้นที่ว่างแล้วก็กดเสาแรก ไม่ได้มองข้างในด้วยครับเพราะว่าโอ้โหพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันพร้อมที่จะให้ส่องเหลือเกินครับ
อภิสิทธิ์ขึ้นไม่ได้ครับคืนมาที่เปิดมาสารัตแล้วหม่งตั้งกลับคืนมาแล้วยิงด้วยเท้าซ้ายลูกนี้ตุงตะข่ายเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสเตนิโอจูเนียร์ครับทำประตูให้ บี จี ครับบุกมานำนครปฐมยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วครับ
วางข้ามมาแล้วสันติภาพมงคืนมาให้ครับโอ้โหยืนอยู่ตรงนั้นแล้วกดด้วยซ้ายเข้าไปเลยครับสเตนิโอจูเนียร์ครับ ดูครับมงตั้งมาแล้วโอ้โหยิงคมมากเบียดสัตว์
จักรพันธ์เปิดมาตรงกลางยังโดนมงได้สารัตเก็บได้ขอเข้าสายและลองยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนาทีที่ยี่สิบสี่จากสารัตอยู่เย็น
เนี่ยครับจังหวะเปิดเตะมุมของจักรพันธ์ไพสุวรรณนะครับ สลัดบล็อกหนึ่งจังหวะแล้วซัดด้วยซ้ายเต็มข้อเลยครับแหวกแนวรับของลำปางรวมทั้งผู้เล่นของบีจีปทุมไปหมดเลยครับ
นี่สายนี่ไม่ถนัดนะครับปกติถนัดขวาโอ้โหแต่ยิงลูกนี้
มีคอลาโดก้มหลบด้วยนะครับไม่งั้นอาจจะติดคอลาโดครับ
ต้องคอจะหักกันนะครับ <laughs> ไปขวางทางลูกยิงลูกนี้ โอ้โหมันแรงนะครับลูกนี้
ข้ามออกมาพิธิวัฒน์ครับทางซ้ายพิธิวัฒน์ทางซ้ายสุดไปที่มารุวชิมารุวชิหนึ่งต่อหนึ่งโดนกับทางสัตพรล็อกหลบมารุวชิทำไม่ดีครับมารุวชิเลือกเปิดยัดเข้ามาโอ้หนึ่งศูนย์ครับเอาจนได้ครับบีจีปทุม จากธีรศิลป์ แดงดาอีกแล้วครับ
ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่งเลยครับเป็นธีรศิลป์ แดงดาเลยครับทำประตูให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับ ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ตัวนี้ของยูสเกะมารุฮาชิเลยครับกระชาก กระชากแล้วผ่านผู้เล่นของชลบุรีมาได้ก่อนจะปาดเข้าฮอสพอดีเลยครับธีรศิลป์ลูกนี้แบบสุดๆเลยครับ ปาดเข้ามาแล้วธีรศิลป์ก็สะกิดเปลี่ยนทางคราวนี้ชนินหมดสิทธิ์แล้วครับ หมดสิทธิ์เลยครับพยายามจะตาม cover ก็ไม่ทันแล้วครับ ผู้เล่นของชลบุรีครับ
โอ้โหไขว้
บาดังก้านี่ก็พยายามจะสกัดจังหวะนี้
คืนเกมมาเร็วเหมือนกันนะครับโอ้โหแต่แปะพลาด
แล้วบัณฑิตกุสตาฟสันกุสตาฟสันลุยเจาะเข้ามาดึงจังหวะหลบกุสตาซิเบ้แล้วปั่นลูกเดียวโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหยิงอย่างสวยครับซ้ายตรงนี้ของทางบัณฑิตกุสตาฟสันครับ
โอ้โหนี่เป็นประตูแรกของเขากับ บี จี ครับโอ้โหแต่ยิงอย่างงามหยดดูไปเอามาได้เองด้วยครับ แล้วหลบ อือหือโมซ่านี่ หายเลยครับ ดูลุยมาครับ หลบตรงนี้เนี่ยสไลด์แล้วปั่นลูกนี้นี่โอ้โหปัดได้นิดนึงด้วยนะครับกำพล ก็ดูครับเลี้ยงตรงๆ แล้วพอดีเป๊ะเลยครับ เข้าซ้ายแล้วเนี่ย
สารัตครับออกมาปฐมพล ปีตาทรตามอยู่ปฐมพลเจอขวางไว้ก็จะฝืนยัดเข้ามายังติดอยู่นะครับบอลยังเข้าทางเขา กลับมาสารัต เล่นกับจักรพันธ์ทำชิงแกะเอาจนได้แล้วปฐมพลเปิดมาจอดสัตว์ลูกนี้โอ้โหชนคานเข้าไปสุดยอดแล้วลูกนี้ของทางธีรศิลป์
โอ้โห
แดงดาครับหนีเป็น สามหนึ่งจนได้ครับ
โอ้โห perfect สวยสุดๆเลยครับ นับหนึ่งเหมือนกันครับดูครับจังหวะเปิดของปฐมพลแล้วดูเอี้ยวตัวยิงลูกนี้ โอ้โห perfect สุดๆเลยครับโอ้ ยิงแบบนี้เนี่ยผู้รักษาประตูก็หมดสิทธิ์เลยครับทาง